โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลพรานกระต่าย อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยมก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เกิดจากชาวบ้านที่ย้ายมาจากจังหวัดใกล้เคียงร่วมกับชาวบ้านในอำเภอพรานกระต่ายมาตั้งถิ่นฐานบริเวณเขาชอม ต่อมาทางการได้เปลี่ยนเป็น บ้านใหม่เขานิยม และมีผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคที่ดินเพื่อสร้างโรงเรียนจำนวน สิบสาม ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวา มีเขตบริการ สอง หมู่บ้าน ได้แก่หมู่ที่ เจ็ด บ้านใหม่เขานิยม และหมู่ที่ สิบสอง บ้านใหม่เขาดงรื่น ปัจจุบันโรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนายวันชนะ ปรางค์ศรีทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม มีโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนออกเป็น สี่ ฝ่าย ดังนี้ บริหารงานวิชาการ บริหารงานงบประมาณ บริหารงานบุคคล และบริหารงานทั่วไป บริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา กระบวนการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บริหารงานงบประมาณ ตรวจสอบติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้งบประมาณผลการดำเนินงาน จัดสวัสดิการสถานศึกษา จัดสรรงบประมาณ และบัญชี บริหารงานบุคคล จัดสรรอัตรากำลังข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา บริหารงานทั่วไป พัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ดูแลอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม และการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม ได้กำหนดแนวทางในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน และเต็มตามศักยภาพ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ก่อให้เกิดโครงการและกิจกรรมต่างๆ มากมายให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน พัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐาน สืบสานวิถีชีวิตพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม นำทุกภาคส่วนร่วมพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม มีสีประจำโรงเรียนชมพูฟ้า และคำขวัญโรงเรียนที่ว่า คุณธรรมดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งอัตลักษณ์โรงเรียนที่ว่า รักสิ่งแวดล้อม และเอกลักษณ์โรงเรียนสะอาดบรรยากาศร่มรื่น โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่เท่าเทียมกัน และยังส่งเสริมการเรียนที่ควบคู่ไปกับคุณธรรมจริยธรรม และการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งสี่ด้าน ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยมสนับสนุนส่งเสริมความรู้ ในด้านต่างๆ ตามความสนใจของนักเรียน มีกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพ นักเรียนได้แสดงออกในกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนและกิจกรรมภายนอกโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมกับชุมชน ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถในกระบวนการ จัดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มศักยภาพ จุดเน้นในการพัฒนานักเรียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น การจัดการระบบการศึกษาทางไกล ผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี และการใช้สื่อเทคโนโลยี การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning กระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และการบูรณาการของรายวิชา จากการพัฒนาคุณภาพในทุกด้านส่งผลให้โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียนการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน เอ็น ที อาร์ ที โอ เน็ต มีผลสัมฤทธิ์เป็นที่น่าพอใจ รวมถึงกิจกรรมเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา และกิจกรรมภายนอกโรงเรียน นักเรียนได้สร้างชื่อเสียงในการแข่งขันระดับเหรียญทองในรายการต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงทักษะ ความสามารถของนักเรียน นักเรียนทุกคนเรียนอย่างมีความสุข มีสภาพแวดล้อม ห้องเรียน อาคาร ความปลอดภัย ที่เอื้อต่อการเรียนการสอน ผู้ปกครองให้การยอมรับ และเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนในทุกด้าน โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยมจะพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพต่อไป